แต่ว่าวันนี้ชลบุรีก็เตะตามหลังครับมี ยี่สิบสี่ คะแนนนะครับ น้อยกว่าจ่าฝูง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดอยู่ เจ็ด คะแนนนะครับส่วนทางโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สระบุรีทีมเยือนครับสำหรับทีมพลังเอ็มครับ ช่วงแรกก็จะเข้าสู่เรื่องของพิธีการรวมถึง
วันนี้ก็เห็นว่าชัดชัยสวมปลอกแขนกัปตันทีมนะครับเดี๋ยวก็มายืนยัน
สายแววครับโดยมีคุณนครคุณวัฒนาแล้วก็คุณสุรศักดิ์นะครับ
ส่งสัญญาณแล้วครับนูรุน ปั่นโค้งโค้งมาเสาแรกโฉบมาโขกโอ้โหหนึ่งศูนย์สุดสวยของเอเดสันดอสซานโตสโอ้ย่อตรงนี้สวยงามมากครับ
โอ้โห ยอดเยี่ยมทั้งคนเปิดทั้งคนโฉบมงเลยครับแอนเดอร์สันดอสซานโตสครับโอ้โหนี่ประตูที่ห้าในไทยลีกฤดูกาลนี้ของเขาแล้วนะครับกองหลังจอมพังประตูครับ โอ้โหแล้วทำให้ชลบุรีได้เร็วเลยครับ
ฟ้ามา โคเมนันดีดออกขวา กฤษดาเบิ้ลเบิ้ลเสาสองมีอยู่สองก็มีผลักผลักอย่างนี้ก็จุดโทษเลยครับโอ้โหไปใช้มือผลักจริงๆแล้วน่าเป็นนูรุนครับที่ไปเสียท่าจังหวะนี้ สัญญาณมาดูอารอน ดวลกับสินทวีชัยหรือว่าจะหลอก สวยงามมากครับหลอกลูกนี้
โอ้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหไปคนละทางครับสินทวีชัยครับลงมา
แปออกมาแปมาก็กรกฎหัวบอลมาใหม่แต่สร้างโขกมาเข้าทางของเทิดศักดิ์ไหลมาพิภพอ่อนโมเข้าฮอตจนได้ครับโอ้โหสองประตูต่อหนึ่งชลบุรีขึ้นนำอีกครั้งโอ้จากจอมเก่าครับ
ประตูนี้ เฮกันลั่นเลยครับ โอ้โหแรกนี่นำอยู่หนึ่งศูนย์จากแอนเดอร์สันโดซานโตสนะครับครึ่งหลังโอสถสภาตีเสมอได้จากจุด